มันก็ยังไม่เงียบ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูอันจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เคลื่อนไหวตามบทเพลง เรามาโรงเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูอันขอลาไปก่อน บ๊ายบาย